แกงขันแปดกับขันห้า
อืม แต่งขันแปดแม่นบ่เจ้าค่ะ
ขันแปดขันห้า
อืม
มือไปขอเพิ่นน่ะเพิ่นบอกอะ
ค่ะ อืม
แกก็พากันเบิ่งเอา
ค่ะ เดี๋ยวพรสิเตรียมไว้ให้เจ้าค่ะอาจารย์ มื้อวันที่สามสิบเนาะอาจารย์เนาะ วันที่สามสิบ
อาจารย์รุดลงไปฮับเด้สิได้มาอาจารย์รุดบ่ฮับบ่ได้มาเด้
ค่ะเดี๋ยว ค่ะค่ะเดี๋ยวสิให้อาจารย์รถไปรับ ค่ะ เดี๋ยวเบิ่งค่าทางค่าน้ำมกน้ำมันเดี๋ยวพรสิอันนั้นให้เพิ่นดอกเจ้าค่ะ
ไปถามอาจารย์รุดโดด
ค่ะ
พออยู่วัดอาจารย์รุดมันเอา
เมื่อออกพรรษายี่สิบเก้าบ่
พระ
แม่น
เพราะว่าไอ้
อือ
เราอยู่วัดจารย์รุดมันได้สองเที่ยเที่ยสามซี่เอาเที่ยสี่ซี่เอาเที่ยห้าซี่เอา
ถึงมาทำความสะอาด
ซี่ผ้าขาวน่ะ
อ๋อ ค่ะ
เพิ่นไปเอาสามเที่ยเลยเป็นห้าเที่ยก็ว่าอาตมาเอา
ค่ะ อ๋อ
เขาก็เลยบ่ให้เอา เขาเลยเขาบ่ให้เฮ็ดแห้ง
อ๋อ ค่ะ
ก็จะได้เพราะกันปั้นนาคใส่อันหน้าพระบ่สองออกมา
อ๋อ ๆๆ
วัดจารย์รุดอะ
จ้ะ อันนี้อาจารย์
องค์ละสองปีเนาะ
อาจารย์รุดบ่แม่นยุทธเนาะค่ะอาจารย์
หยุดหยุดหยุด
อาจารย์ยุทธ
ประยุทธ์
ประยุทธ์ โอ้
ซื้อเพิ่นก็ได้หนังสือนี่
ค่ะ
ร่องหลวงพ่อ
ค่ะ จ้ะ
ที่ลงไอ้อยู่ใน
ค่ะ
ว่าบ่บ่เอาผู้รักษาการอยู่วัดใส่
ค่ะ
ก็ว่าเขากันเฮ็ดสององค์
ตึกๆว่า นี่คือพญานาคมันสิขึ้นนี่สองเสียน
อืม
นี่ขึ้นทั้งนั้นตรงนี้แล้วก็ตรงนี้จะได้เป็นอ่าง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 น้ำมัน
ค่ะ ค่ะ
นี่คอกมันอยู่นี่
อืม
อ่างมันสิเกี่ยวมาสิ
อืม คล่องอยู่นี่นะจ๊ะ
มันทะลุออกโค้
อืม
นี่อ่างที่มาสุดนี่
จ้ะ
มาย่ำไดกับส่วนติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก
แม่นเดี๋ยวกูบาเก่งเนาะอยู่ทำน้ำใยมืดกึบ
นี่จะเป็นอ่างซะก่อน
ค่ะ
ตัวนั้นก็เป็นอ่าง
อืม
นี่ขึ้นมานี่ห้อยพุทธบาทอยู่นี่
อืม
นี่มันเกี่ยห้อยพุทธบาท
ค่ะ
เกี่ยห้องเกี่ยแตงออกงามๆ
ทำตัวเจ้าลงไปนั่น
ค่ะ
เขาปิดแล้วอย่างนี้พวกนั้นเขามาโยเขาปิดโม่ง
นี่เพิ่นยังขึ้นมาอยู่เดินี่
อืม
เดี๋ยวแรงฟังมาอีกแล้วได้ยินเสียงของเลย
ค่ะ
ฟังเพิ่นตีจะเกลือ
เมื่อนี้วันพาพร้อม
มันพระพร้อม
พระบอกว่า
มันพระเลยครับ
แปดค่ำจ้ะ
แปดค่ำ
อืม
ฟังเลยระยะเที่ยงคืนหาตีหนึ่ง
ค่ะ
นี่นะน่ะเพิ่นเฮ็ดแท่น
บอกเลย
อืม
นี่เด้อสี่เหลี่ยมก็ได้
จ้ะ
แท่นขึ้นมานี่เพิ่นยังไอ้นั่น
ค่ะ ค่ะพ่อลานพ่อลานมีแบบแล้วเด้อเนี่ยพ่อลานอือ
นี่นี่เฮ็ดเป็นสี่เหลี่ยมขึ้นมานี่
ก็อิด ก็อิดก็อิด
ฮะ ค่ะ
บ่เอาอิฐก็ได้เอาจังซั่นจังขังน่ะ
อ่ะแม่นมันค่อยทนเนาะอาจารย์
มันจึงมีมนต์ขลังครับหินธรรมชาติ
ค่ะ
อ๋ออันนี้ได้ปะขนาด
แน่นครับพี่เอาส่วนหลัง
สี่เหลี่ยมเลยปะผม
ค่ะ
สี่เหลี่ยม
เขาจะเอาองค์แยงบ่มาผิวเลยปะขนาด
แม่น
แม่นเอา
แมน
เจ้าค่ะ
หน้าปกมาอยู่หม่องตำแหน่งเพิ่นครับ
น่ากลัว
ค่ะอืม
เอาจักรพรรดิไปพุ่น
หาจักรพรรดิใหญ่ขึ้น
โอ้
ค่ะ
สาธุ
นี่
นี่ไหมไม่พญานาค
ค่ะ
ว่าไปว่างไว้เบิดเลยไหมพูดพูดฉีดไปพูดเลยไอ้นี่ก็ฉีดไว้พญานาคโค้งมันนี้เราว่า
นี่จะเป็นบ่อในอันสององค์นั้นมาใส่คนละบ่อเลย
ค่ะโอ้ค่ะ
นี่เป็นบ่อน้ำมนต์
จ้ะจ้ะโอ้ค่ะ เขาเขาล่องเขาลอยแล้วเนาะอาจารย์เนาะมื้อนี้
เนี่ยจังสิเขาล่อง
ค่ะ
ห้อยพุทธบาทสิอยู่จังซี่
ค่ะ
บัดฮะเดี๋ยวนะผมมากลางกดอยู่หันดีเฮ็ดได้
ควรได้ครับมองฟังกวดทางหน้าครับ
เออ
อ่ะ
มักอยู่ต่ำๆซั่นแหม
แม่นแล้วครูบามากกันแล้ว
อ่ะ
ได้เห็นตะไคร้ด้วยกัน
หั่นล่ะอาจารย์แต่ก่อนกางเต็นท์นอนอยู่พุ่นล่ะแต่ก่อนมันรกเออ
อันนี้ก็พยายามเวลาเกี่ยวแล้วเอาหินหินมาอ้อมครับบ่ให้คนขวม
เคลียร์เล็กๆหน่อยเคลียร์เลี่ยน
ค่ะ
ผมสิใส่ใบใบนี่เฮ็ดอะห้อยตัวนี้ขึ้นได้นี่บ่แม่นธรรมดานี่
ครับผมอาจารย์
เจ้าค่ะ
อืมเป็นสิริมงคล
ค่ะ
ตอนนี้กำลังมาเที่ยวผาภูครับ
ห้อยรอยพุทธบาท
ดังดังบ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 งเลยมาแรงนี่
สีทองก็ พญานาคชั้นสูง
นี่มองโยนี่นี่นี่เขาอยู่กลางจอนี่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 เขาอยู่วางนี่เห็นบ่นี่
สีเขียว อืมอืมสิขึ้นงอกขึ้นมาสิงอกขึ้นมาสิ
แม่นครับผมถูกต้องเลย
อืมอืม
สิหันหน้าเข้าหาพุทธรูป
โพสต์จังใดเดี๋ยวนี่ก็จังสิว่าเพื่องผ้าอาศัยเพิ่นอยู่วันที่สามสิบนี่
ไล่แข้ง
ว่าอาศัยเด็ดเด็ดๆนั่นตัวเนาะ
ไล่แข้งไล่แข้งโอ้มาครับ
เห็นบ่เขาเตรียมเขาเตรียมสิขึ้นแล้วนี่
ไหว้ขวาเขาเขาก็จะให้เขาได้สร้างได้แปลงตัวครับ
อืม
เตรียมมาแล้วเฮ็ดจะไปเฮ็ดไปเล่นไปตัวที่ไปสำคัญอยู่ในแนวหมู่นี่
ผม
ค่ะ
ว้า
สำคัญอยู่เด้อเจ้า
อืม
หินเตียงสิขึ้นแล้ว
รูปร่าง
เพราะว่าอยู่นี่เพราะว่าหมู่ผมมันที่แรกกันจานรถเว้าเวืดปันปัดมันก็ส่วนเคียงก็ส่วนกันมากก็ปืดเลย
อันนี้ก็สิหันหน้ามาใส่ใส่พระพุทธรูปสองสองข้างนี่หันหน้าเข้ามางอมงอมหัวลงน้อยๆ
เพราะว่ามามาเบิ่งมานี่สัมผัสเบิ่ง
อืมค่ะ
ตัวนั้นนะสว่านแท่งเอาเหล็ก
ครับ
เชื่อมเฮามายิงโค้งเหล็กใส่นี่เชื่อมเลยครับเฮ็ดเป็นโค้งมันเลย
สัมผัสเบิ่งแล้วก็ซอย หาศรัทธาไปเฮ็ดน้ำละหาหมองละ
อืม
มีความหมายครับ
แค่นี้ก็พระพุทธรูปสิขึ้น
อืมมีความหมาย
อืม
ต่อไปพระพุทธรูปสิขึ้นเป็นแถวจังซี่เด้
อืม
นี่ไงครับนี่ไงครับแท่นมันมันเป็นแท่น
มันสิขึ้นเป็นแถวไปเรื่อยๆเลย
เออมันเป็นแท่นมัน
พระศรีวลีอาจารย์กำลังติดต่อพิมพ์อยู่
อาทิตย์นึง
ค่ะ
เพิ่นเอาบ่แพงดอก
ค่ะ
หกเจ็ดพันพิมพ์เพิ่นถ้าสร้างทำบุญ
อ๋อ ค่ะ
สามเมตรพุ่นเด้พระศรีวลี
อ๋อพระศิวลีค่ะ
แม่นพิมพ์ถือไม้กันเท่าสามเมตรพระศรีวลีสิขึ้นนั่น
ค่ะ
เพราะว่าไอ้
ต่อต่อแถวกันไปเป็นแถว
อืม
ที่แรกกันผมไปย่างมานั่นนั่งในเทิงไอ้
เพราะว่าอาจารย์มักสันสร้างสร้างเป็นแถวครับอย่าสร้างสลับสลับว่างปุ๊บเนี่ยเวลาเราพัฒนาต่อไปมันสิติด
พอมันมันทางเคียงออกส่วนนี้นะอาจารย์
ค่ะ
แต่เนาะทางเป็นแถวสิงามทันทีเลยครับ
นี่มันออกอยู่ส่วนนี้นะ
เมียนครับเมีย
ค่ะ
เนี่ย
นเมียน
สร้างเป็นระเบียบเรียบร้อย
เสียงดังมงมงมงเลยนะก็ว่า
อืม
ว่าง่าย
หกโมง
ค่ะ
ก็เราหกโมงก็สิดังแห้งเลยนี่
สร้างปั๊บบริเวณ
นี่
อืมพระศิวลีสิขึ้นหันนั่นนั่น
มันจะเป็นที่นั่น
อืม
มันสิดังมันสิดังคล่องมาอยู่ไหมมันสอดออกมานี่เบิดไหม
เทศสุวรรณเอาไปไว้พุ่นไว้พุ่นมันมันบ่บ่ค่อยถึงตำแหน่งปานใดครับ
อืม อืม
เทศสุวรรณต้องหน้าวัดเลยครับ
อา
อืม
อืมหันหันหันขึ้น
อาเดี๋ยววันนั่งเบิ่ เพราะว่าเมื่อวันที่สามสิบผมยังสินั่งเบิ้งครับผม
อืม หน้าวัดนี่ก็ว่าทางนี้แล้วเดะอาจารย์
ก็นะก็นะก็ก็ดีอยู่ทั้งเอาหม้อง
เพราะว่าเมื่อที่วันพา
ค่ะ
นี้แต่ว่ามันมาจ่อศาลา
มันได้นี่เพราะว่า
มาเจ้าศาลาบ่จ้ะ
บ่ได้จัดแจงอีหยังแหม
นี่จะเป็นแท่นบ้างจังซั่น
อือ เอออาจารย์เบิ่งเบิ่งให้ใหม่ก็ได้
มันต้องเป็นแท่นยับ
อ่า
มันดียอดแล้ว
ค่ะ
อันนี้ต้องอยู่หน้าประมาณหน้าวัดครับ
บ่ได้เตรียมอิหยังมาเด้อครับผม
อ๋อ
อย่าเสือกเขามาตั้งกลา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 งวัดมันก็
เนี่ยรักษาเจ้าของก็บ่ได้
ค่ะ
นั่นแหละครับนั่งนี่แท่นนั่นแหละ
ออกมาเนาะ
อืมอืม
ครับนั่นนั่นเลยพอดีเลย
แล้วเราก็ค่อย
อืม
ย้ายเนาะอาจารย์เนาะ
เพราะว่าเพื่อเราสิพัฒนาเพื่อเราสิเททางเทหยังอ้อมให้เขาแห่อ้อมได้
ว่าบ่พกบ่ได้เด้ของบ่ดี
ค่ะ
มันสิกินพื้นที่อยู่เดะ
อืม อืม
แต่ว่าไว้ซั้นหม้องนั้นตำแหน่งนั้นเพิ่นวางไว้ก็เอาไว้หม้องนั้นก็ได้
อืม
แต่ว่าอาจารย์ก็อยากให้หยับมาแต่น้อยๆหยับมาพี่
มันบ่ย่านดอกตายนะบ่ย่าน
อืม
หนทาง
ดอกย่านย่านเดียวก็คือย่าน
อืม
ร่มไม้
เขาอัดเจ้าของ
ร่มไม้เห็นบ่อ้อ
หม้องนี้เวลาซุมเจ้าสิพัฒนาไปทางหน้าต้อง
ผม
จอมปลวกคือกันเอาไปปั้นนั่นปั้นนี่ได้แต่งใส่สิเป็นแนวปั้นมีพลังงานไปเลยเดะมันเป็นธรรมดานี่คือเพิ่นอีก
จ้ะ
ครับผมผมผมมักเลย
สามถึงสี่เดือน
อืมสิมีเจ้าภาพพระเวสเนาะปู่
พระเวสสุวรรณ สิมีเจ้าภาพยกมาแต่พุ่นแต่โคราชพุ่นน่ะเพิ่นสั่งมาแต่โคราช
ค่ะ
องค์องค์รุ่นนี้เจ็ดเมตรพุ่นนี่นี่บ่แม่นธรรมดาเดะนี่
ค่ะ
ครับผมพอดีแล้วครับเปิดเพิ่นเฮ็ดแล้วพอดี
ซ้ำของจารย์มืดเพิ่นสั่งเจ็ดเมตร
อืม
เจ็ดเมตรก็พุ่นแล้วครับ
เพิ่นบอกให้ผมซื้อนั่นไปอยู่
อืม
หกเมตรก็ปลายพุ่นแล้ว
ค่ะ
เพิ่นว่าแล้วท่านอยู่ว่าท่าน
เพิ่นน่ะ จั่งว่าอยากได้ ตอนนั้นก็มารก็หลายเดะ โอ๊ย อยากได้เดะว่าซั้น
เที่ยว
อันผมเว้าอยู่อันว่า
เที่ยวดึงไว้บ่อยากให้เมือเดะข้อยว่าสิเมือหลายเทื่อนั่น
จานใจเพิ่นว่านั่น ให้แล้วท่าน
จ้ะ
ดึง
งานเด้อว่าท่าน
อ๋อ
จูบเจ้าเจ้าอยู่อยู่
ครับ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 
โอ้ค่ะ
ก่อนอยู่ก่อน
แรงผมก็สิเอาให้มัน
อืม เพิ่นเห็นผู้ที่สิมาพาช่วย
ได้ จบ
แม่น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 
สร้างพาเฮ็ดพาสร้างเดะเจ้าค่ะ
ถือถือกันนั่นเพิ่นนะ
เออเนาะผู้เพิ่นอ่า ถ้าบ่มีผู้แนะนำอืม
ผมคิดข้อบานต่างออกแบบไว้แต่ว่าพวกผมก็
ทุกอย่างมันมีการออกแบบครับ
แม่น
ค่ะ
ออกแบบเพื่อพัฒนาในอนาคตต่อไป
ถือถือ
ค่ะ
ได้
แม่น
ค่ะ
ข้อยไปเห็นมาแล้ววัดอันครูบาอาจารย์สร้างสร้างไปพระพุทธรูปอยู่หม้องนั้นหม้องนี้บัดที่นี่บัดยามเจ้าของสิขยายออกสิขยายพัฒนา มันติดแล้วครับบัด
อืม
ต้องให้เป็นแนว
เฮาเฮ็ดแล้วเฮาก็บ่อยากรื้อถอนเดะ
ต้องให้เป็นแนวแม่นครับแม่นถูกแล้วแม่น
นี่เฮ็ดไปเรียงแถวยาวมันก็เด่นในวัดเจ้าของครับ
แม่นครับแม่น แม่นแม่นเหมาะเลย
ตัดหญ้ามาสางง่าไม้ง่าไหลออกมันก็หุ่งขึ้นมาเบิดเดะพี่
มันสิได้พัฒนาหลายอยู่
แถวนี้มันจะได้ถมหมดเดะนี่เจ้าจะได้ต้องเฮียเอาศาลาเฮียอ้อมได้เดะครับการคำว่าศาลาการเปรียญ
อืม อืม
งานบุญงานรื่นเริงต่าง ๆ มันต้องแห่แห่อ้อมได้ครับ
มัน แม่นแม่นครับแม่น
อืม
ไผมาหาโอ้ยอยากแห่นี่คือบ่แห่คือแห่บ่ได้อยาก่แห่คือกองอันต้นเงินต้นหยังมันยากเด้เขา
ครับ เออแม นแม่นโอ๊ยเนาะ
อืม
เขามาเขาก็อยากแห่เด้
แม่นครับแม่นต้องเฮีย
จ้ะ
นี่ยังไงเทถมมาหมดเด้นี่
พระธาตุพนมมันยังเฮียอ้อมเนาะ
อืม
อืม
สำคัญแม่น
โอ้สร้างพระพุทธรูปใหญ่ขึ้นคือจั่งอั่นปู่บุญมีนั่งอยู่นั่นสร้างนาคขึ้นจั่งซั้นโอ้คนคือสิเข้ามาหลาย
จ้ะอืม
เที่ยวหลายมันงาม
แม่นครับ
อืม
นี่สร้างได้ครบสีนี่
อืม ค่ะ
ผมทำไหนดูอยู่จิตใจขนาดเลย
หลังหลังออกพรรษาเนาะค่ะ หลังออกพรรษาเนาะค่ะสิได้
คันมีโอกาสกันคันบ่มีเวียกเฮ็ดก็เพิ่นขนหินมาไว้ก่อน
ค่ะ
ขนทยอยก็อย่าไปเอาก้อนใหญ่เกินกำลังเจ้าของเด้อ
ค่ะ
หาเอาก้อนพอดีอืม
ว่าทุกผมใส่รถครับอาจารย์ใส่รถเกียร์
ใส่รถอีแต๊กมาเจ้าค่ะ
มีรถที่แตกเกียร์มา
อืมอืม
ตอนพวกผมมาเฮ็ดอันทางผ่าที่แรง
แย่มากก็มาลงเลย เออ
คนโอ้ย
แต่ฐานพระใต้ฐานพระก็มีแต่หินอันนี้หมดเลยเจ้าค่ะ
เที่ยวนึงได้หลายเลย เมียน
ค่ะ
มาหน่อยครับ
มันแข็ง
ค่ะ
มาหน่อยพวกผมก็เจ้าที่แล้ววนอ้อมวนอ้อมสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆคู่มือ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 
ค่ะ อันนี้แหละค่ะพี่น้อง
เพราะว่าเก็ดหน้าโตหน้าอาจารย์ก็มันมีแบบอยู่ในหัวอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
เฮ็ดข้าวเดียว
ค่ะนี่แหละค่ะพี่น้องคะเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเนาะค่ะ หลังออกพรรษาเนาะค่ะพระอาจารย์เพิ่นสิพาขึ้นพญานาคสององค์เนาะค่ะ องค์เขียวกับองค์ทองเนาะค่ะ FC ได้เบิ่งเนาะค่ะได้โชคได้หมานอย่าลืมตามวันที่สามสิบอีกเนาะค่ะพี่น้องค่ะวันที่สามสิบหรือบอกะอีกสองมื้อเนาะค่ะแอดสิเดินทาง ไปวัดพระอาจารย์เพิ่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ หาตัวดีตัวเด็ดเนาะค่ะ เพื่อมาขอบารมีสั่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะบารมีสองตัวสามตัวเนาะค่ะผู้ใดโชคผู้ใดหมานเนาะค่ะ งบประมาณก็บ่หลายเด้อค่ะ พี่น้องเด้องบประมาณบ่หลายนะอาจารย์สององค์นี้สิตกอยู่ที่เท่าไหร่ค่ะอาจารย์
สององค์นี่จะแม่นน้องเฮ็ดอีหลีก็สิตกอยู่ประมาณตีไปประมาณหมื่นหนึ่งเนาะ
หมื่นหนึ่งหนึ่งบ่
ทั้งค่าสีค่าบอค่า
ค่ะสิโอ้ค่ะ
เฮาสิแกะห้อยพระพุทธบาทเนาะพระพุทธรอยพระพุทธบาทใหญ่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็นาคสีทองกับสีเขียวขึ้นเด้อ
ค่ะ
ก็ขอพรเอาเนาะ
ค่ะ ผู้ใดอยากเป็นเจ้าภาพเนาะค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานเอาเด้อค่ะ พี่น้องเด้อขอให้ผู้ขาได้มาเป็นเจ้าภาพพญานาคสององค์เนาะค่ะ อยู่ถ้ำมาจอกมาแหยนเฮานี่แล้วก็สิ
สององค์ตีไปองค์ละห้าพันเนาะหมื่นหนึ่งเนาะ
ค่ะ แล้วก็สิมีรอยพระบาทเนาะค่ะ แจะรอยพระบาทเด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะ ซึ่งเป็นห้อยโบราณโบราณมาเนาะค่ะ ผู้ใดอยากเป็นเจ้าภาพติดต่อด่วนๆเลยเด้อค่ะ พี่น้องเด้อหลังออกพรรษาพระอาจารย์เพิ่นสิพาปั้นพญานาคสององค์ค่ะ พี่น้องค่ะ กับ แจะรอยพระพุทธบาทเนาะค่ะอาจารย์
อ่า ก็สามอย่างนี่เนาะ
ค่ะ ค่ะสามอย่างก็อ่างน้ำน้ำเนาะค่ะหาผู้ใดอยากได้เป็นอ่างน้ำอยากชุ่มอยากเย็นเนาะค่ะ พี่น้องค่ะอยากซุ่มอยากเย็น อยากให้
ห้ามน้ำบ่อศักดิ์สิทธิ์เนาะบ่อปูพญานานานาคราชเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็สิไปเฮ็ดเป็นสิริมงคลเนาะ
ค่ะ ค่ะ ผู้ใดอยากเฮ็ดบ่อน้ำเนาะค่ะสิได้ซุ่มได้เย็นก็ติดต่อมาเด้อค่ะ พี่น้องเด้อทางแอดมินพรพารวยที่ถ้ำหมาจอกหมาแงนหรือว่าเดินทางมาเบิงตรงที่พระอาจารย์เพิ่นสิสร้างน้ำกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะเดินทางมาได้เนาะค่ะมาเบิงโดยตัวเองเนาะค่ะ หรือว่าหลังออกพรรษาเนาะค่ะพระอาจารย์เพิ่นมาเฮ็ดก็มาเบิงน้ำเพิ่นได้เด้อมาเป็นเจ้าภาพน้ำกันค่ะอาจารย์ค่ะจัง
อ้าวเจริญเจริญพรเด้อแต่ความสุขความเจริญเด้อ
ค่ะสาธุสาธุเจ้าค่ะอาจารย์ค่ะ
เออ